สวัสดีครับลูก
เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวจะไปตรงนั้น ไปเยี่ยมหลานเจมส์
เอ้า สาธุ ดูมายืนจ้ะดูดูดู คนบ้าอะไรก่อนเอาสวัสดีครับอ๋อ
มาเลย
ใช่ไหมเท้าได้บ้าง ลูกมาไหมล่ะ
เห็นนารามาเลยครับ
เอา
ก็เลยลุกมา
โอ้ตายแล้วกำลังว่าจะมาถู
หลานเห็นหลานเห็น
โอ้ย ไปทำอีตาไหนลูกเอ้ย
ฟาดแคะ
ไปนั่งนี่เอานั่งนี่ก่อนโอ้ย
โหเข้าเฟือกนานนะเนี่ยถ้าเข้าเฟือกอ่ะ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตาย
โห
หมอเขาบอกว่าไง
มันตอนแรกเอ็กซเรย์ว่าแต่แบบช่วงกระดูกแตกครับแต่ว่ามันไม่ได้แตกมันเอ็นมันอักเสบ
เอ็นตรง
ครับเอ็นหัวเข่า
เอ็นหัวเข่าอักเสบ
ครับ
แต่ไม่ได้ขาดไม่ได้แตกใช่ไหม
ไม่ครับ
อืมแล้วตรงหัวเข่าทำไมเขาถึงต้องดามมาตรงนี้
ก็ดามกว่าเส้นนี้มันจะพลิกอีกเนี่ยครับก็เลยให้ดามไว้สองอาทิตย์
อืม
ตายฝั่งนี้เป็นแผล
อันนี้ก็เป็นแผลครับแผลตรงนี้เลยเท่ากัน
อื มอันนี้เนื้อขาดไหมนี่หรือว่าเป็นแค่ถลอก
ถลอกครับ
ถลอก
จะมีตรงนี้ที่เล็บเขาถอดไปครึ่งหนึ่ง
เล็บรูดป้อม
ครับมัน
อืม
ว่าหัวมันลงก่อนแล้วก็ตัวลากตาม แต่ว่ามีหมวกกันน็อก
อ
โชคดีนะที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยโอ้
ืม
แล้วหมามันมาจากไหนลูก
หมารถตรงขามนะเขาบีบแต่ไล่มันมา
อ
มันก็เลยวกกลับืมาหา
ม
โอ้ตายแล้วลูกกู อันนี้ดำนี่เป็นแผลหมดเลยนี่นี่
อันนี้เป็นแผลใหญ่ครับตรงนี้แล้วก็ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ตายด่างเมิดลานกูเขาเนี่ยหวาน
อืมเป็นแผลเป็นแน่เลยเนาะอย่างเงี้ย
มันเออ นายต้อง กำของนะลูกไม่งั้นแผลมันจะ
ครับ
มันจะหนาเกลียดไงลูก โอ้โห มาเร็วกันนี่ ขับรถน่ะ
มันมันช่วงลงโมครับมันก็ประมาณแปดสิบแล้วรถผมมันรถใหญ่
อืม
ตรงมอสิบแปดอะนะ
ครับพอพอถึง
ตรงนั้นแหละไอ้หวานตรงเนินอะลงจากบ้านเอมาแล้วก็
อืม
พอรุดมอพอดีก็ ลำมาพอผมว่ายังไงกระชนก็เลยกำแฮนให้แน่น กะว่าแบบ ถ้าเบรกก็คือเจ้าของเจ็บหลายนะครับ
รถพังปะ
ก็รถก็หลายเพราะว่ารถก็ลอยคนก็ลอย
ถ้าคนเป็นขนาดนี้นี่รถก็น่าจะไปเยอะอยู่แหละ โอ้โห
ก็ ผม
นี่ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่
ลอย น่าน่าจะมุดนี่แหละ
น่าจะเออ
เพราะว่าตอนลงก็ หัวลงก่อนครับมันผมลอยก่อนแล้วก็ลงแล้วก็ลูดไปต่ออีก
กระเด็นเลยใช่ไหมลูก
ลูดตามเส้นขาวนะครับ
นี่แหละอาบอกหน้าบอกหลายที่แล้วว่ามอไซค์น่ะไม่อยากให้ขับเลยจำได้ไหมไม่ไม่อยากให้ขับเลยอยากให้ขายทิ้งบอกหมวยขายทิ้งหลายรอบแหละ บอก ไม่อยากส่งเสริมให้ลูกขับมอเตอร์ไซค์น่ะ ตอนถูกหวยก็ซื้อมอไซค์กันสองคัน
อืมเมย์มาไหมนี่
ลูกสาวคันหนึ่งลูกชายคันหนึ่งคันใหญ่พร้อม
เมย์ไม่ได้มาครับ
เคล็ดไหมคะนี่
ก็เครียดอยู่ครับ
นิดนึงนิดนึง
ไม่หน้าไม่อยากให้ขับแล้วนะลูกมันอันตรายมากเลยนะไอ้ไอ้มอไซค์เนี่ยมันมันหนัง หนังหุ้มเหล็กอ่ะมันไม่ใช่เหล็กหุ้มหนังไง
อืม
นี่โชคดีแค่ไหนแล้วในไอ้แบงค์มันไม่ได้อยู่บนรถดาน่ะ กลับมาจะไปส่งไอ้แบงค์เนี่ย
ครับผมไปส่งไอ้แบงค์แล้วจะกลับมารับอีกคนนึงนะครับเพื่อน ที่ว่าอยู่ห้วยลึกนะครับ
จิกลับมารับเพื่อน
ครับกลับมาเพราะว่าเพื่อน ของ
นาลาเอาของมาให้ ให้ทุกคนรอบนี้แต่ว่าพี่อาวันใส่ใส่กล่องมาเชียว
ให้ลุ้นเอง
ให้รุ่นให้รุ่นนี่ เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเปิดให้น้อง
นั่นไงครกนั่นน่ะ
ฮะ มีดมีด
เปิดข้างหลังนะ กรีดข้างหลังได้ปะ
เดี๋ยวอากิบเดี๋ยวนะ
กรีดข้างหลังข้างหลังกรีดล่างกล่องอ่ะ
ไหน ล่างนี้ดีกว่าเนาะ
เออ
โอ้ย มากับจังหวะ
วันละ
สวยพอดี
โอ้หลานเจมเอ้
ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
ย งอ เป็นอะไรเนาะ
เป็นเสือ
งวบ
จับก็ไม่ถนัด
อืม
มือ จักใส่ได้ไหม
ได้
ชอบไหมลูก
เป็นซิปป่ะน่ะ
ชอบครับ
เออเป็นซิปมันเป็นซิปลองทาบกับตัวด้วย
โอ
เอ้ยพอดีพอ้ดี นี่ เห็นว่าช่วงนี้มันยังหนาวอยู่
เออเนี่ยเห็นนะ พอดีแหละ
พอดีแหละ แต่ว่าใส่คือที่ไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ติดแขน
แต่มันก็จะมืดหนาวซะก่อนแหละไม่เป็นไรแล้ว